สนับสนุนโดย Smooth E ครีมลดริ้วรอยแผลเป็น Dumex Hi Q Natural Protect ไดกินผู้เชี่ยวชาญด้านระบบปรับอากาศอัจฉริยะ ไทยประกันชีวิตเห็นคุณค่าของทุกชีวิต
เอาล่ะถึงเวลาถามเขาแล้วใช่ไหมคะคุณพี่
ครับ
เรื่องการทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตโอ้ยทำรับทุกสิ่งลือกันว่าบี้งกจริงไหม
เป็นน็อต
ใช้คำว่างกเลยเหรอครับ
ที่ไม่
เขาบอกอย่างนี้เลยค่ะ
เขาเรียกว่าใช้เงินเป็น
แน่
ใช้เงินเป็น
วันหนึ่งใช้ตังค์กี่บาท
วันหนึ่งแหละครับ
กินข้าวกองอย่าเลยอย่ามาโกหก
จริงๆบางครั้ง ใช่
บางวันไม่จ่ายเลย
บางวันไม่จ่ายเลยก็มีเพราะว่าเช้ามาก็มีเราตู้มารับไปกองแล้วกินข้าวกองเช้ากลางวันเย็นถ่ายกองเสร็จก็กลับมา
อืม อืม
เสื้อผ้าก็ไม่ต้องซื้อ
ครับ
ยืมของกองมา
ใช้ของเขา
มีของ
ใช้
ก็มาใช้
กองมาออก
อืม
แล้วนี่คุณใช้เงินไปกับอะไรคะ
จริงๆเป็นคนชอบไปเที่ยวมากกว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดพาครอบครัวไปเที่ยวพาเพื่อนไปเที่ยวอะไรเงี้ยเสียไปกับการกินชอบไปนั่งร้านอาหารกินฟังเพลง
อืม อืม
กลางคืนเที่ยวไหมครับกลางคืน
สบายๆนานๆไปทีครับ
พวกอาบอบนวดที่ออกนวดได้ไปไหมอาบอบ
ไปเมื่อไหร่โทรนะ
อะไรอ๋ออะไร
นวด
จะหาเพื่อนไปเหรอ
อยากถามว่าอาบอบนวดไปไหมอ่ะ เมื่อไหร่ไม่เมื่อย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมขำอ่ะ
ถามพี่หนุ่มสิเขาไปที่ไหน เฮ้ยไม่ปฏิเสธนะเว้ย
ไม่หน้าพี่หนุ่มแบบแกต้องไปแกต้องไปให้ได้
หน้าหื่น หน้าแกหื่นมาก
ไม่แต่จริงๆเขาบอกคุณบี้เนี่ยเวลาใช้เงินเนี่ยจะจดทุกบาททุกสตางค์นะว่าใช้อะไรบ้าง
ไม่มีครับไม่มี
นั่นไง
จริงไหมฮะ
ตอนเด็กๆครับตอนเด็กๆเคยจดตอนนั้นอยู่ประมาณประถมก็เลยอยากรู้เอ๊ะเราได้เงินไปโรงเรียนวันละ10
อืม
บาท20 บาทเนี่ยมันใช้ไปกับอะไรบ้างสิ้นเดือนทำไมมันเหลือแค่นี้อยากรู้ก็เลยลองจดดูครับ
อืม อืม
แล้วทุกวันนี้ยังจดไหมคะ
ทุกวันนี้ก็ขี้เกียจจดแล้วครับ
อื
แต่ก็ดีนะจะได้รู้ว่าเงินมันหมดไปตรงไหนนี่เรื่องจริงเรื่อง
ม ดีดี ครับอืม
อย่างนี้นอกจากว่าคุณจะใช้เงินไปกับการไปเที่ยวกินข้าวแล้วซื้อของอะไรสำหรับบี้แพงที่สุด
อืม
ปัจจุบันนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
ซื้อนะไม่ได้ขอนะ
เอาแบบว่า
เอาแบบ
ซื้อมาเนี่ยแพงสุดเลย
ไม่ได้ขอไม่ได้ขอ
ไม่ได้ตกมา
น่าจะเป็นคอนโดที่อยู่ปัจจุบันนี้ครับ
เหรอ
ใช่
ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
ใช่ครับใช่
คือแพงที่สุดคือตอนนี้คือคอนโด
คอนโดครับ
และถ้าสมมติว่าเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่เราเคยซื้อ
ที่ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยที่ไม่ใช่ที่อยู่อาศัย
อืม
คืออะไร
ข้าวของเครื่องใช้เหรอฮะ
แบบโอ้โหเล็งอยู่นานในที่สุดตัดสินใจซื้อละ
เสื้อกางเกงรองเท้า
เสื้อกางเกง
น่าจะเป็นรองเท้ามั้ง
นาฬิกา
รองเท้า
คู่ไหน
เท่าไหร่สัก
รองเท้า
คู่นี้ไหม
กี่หมื่นสักกี่หมื่น
ถ้าจะไม่ผิดเป็นรองเท้าใส่วิ่ง
อ่า
ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยเห็นความสำคัญกับรองเท้าแต่พี่ๆทีมงานบอกว่าต้องรักษานะข้ออะไรเดี๋ยวโตมามันจะเสื่อม
จริง
ไปซื้อรองเท้าใส่วิ่งก็ไปเดินไปดูที่พารากอนตอนนั้น
อืม อืม
ก็ได้มาอาดิดาสประมาณเกือบ 5,000 บาท
โอ้โห
อืม
อันนั้นถือว่าแพงสุดแล้วเหรอที่เราซื้อ
ก็ถือว่าแพงเพราะปกติผมไม่ค่อยซื้อ
อืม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 
ทุกวันนี้ใส่วิ่งราวไปกี่หนแล้วคะ
วิ่งไปสอง
เฮ้ยเล่นด้วยเฮ้ยเล่นด้วย
สองหนอะ
ก็เรียกว่าชีวิตของบี้ที่เขาไม่เปลี่ยนแปลงคือเด็กๆก็จะเป็นคนมัธยัสถ์ใช้เงินเป็น
อืม ถูกต้อง
ครับ
โตก็ยังเป็นอยู่และอีกเรื่องที่ไม่เปลี่ยนแปลงที่ฉันประทับใจมากในความไม่เปลี่ยนแปลงของเขานะคะ
ครับ
ครับ
แหมไม่บอก คนจะงงมากบี้ไหว้ตลอดเวลา ไหว้กระทั่งรปภแม่บ้านคนกดลิฟต์ ยังไหว้อยู่ไหมฮะ
บี้สมัครสสหรือเปล่า
2 ปีครับ
นั่นไง
ยังไหว้อยู่ไหมบี้ยังไหว้อยู่ไหมคะ
จริงๆตั้งแต่อยู่บ้านเดอะสตาร์นะครับ
วัฒนธรรมนี้มันเริ่มเมื่อไหร่มันเริ่มอะไร
เริ่มตอนอยู่บ้านเดอะสตาร์ตอนนั้นคือเราเข้าไป
ค่ะ
ครับ
ที่บ้านเดอะสตาร์ใหม่ๆตอนอยู่ในค่ายแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปที่ตึกแกรมมี่
ค่ะ
ค่ะ
พี่ๆทีมงานเดอะสตาร์ครับก็จะสอนว่าเนี่ย
อืม
ทีมงานทุกคนมีความสำคัญหมดนะเป็นช่างไฟช่างกล้องทุกๆคนช่างแต่งหน้าทำผมแม้แต่รปภเพราะว่ารปภคือดูแลความปลอดภัยให้กับเรา
อืม อืม
ช่างหน้าช่างผมคือทำให้เราหล่อทำให้เราดูดีแหละทีมงานทุกคนมีความสำคัญหมดควรให้ความ
ค่ะ
อืม
เคารพเขา
อ
ค่ะ
ครับ
ืม
บัดนี้ก็ยังทำอยู่
ทำเดี๋ยวนี้ก็รปภกับผมก็เหมือนเป็นเพื่อนๆเป็นพี่เป็นน้องกันเจอกัน
คนกดลงกดลิฟต์แม่บ้านไหว้หมด
ใช่ก็เจอกันก็ไหว้กันสวัสดีเอาขนมไปให้บ้างบางคนก็มาเป็นแฟนคลับผมบ้างเป็นรปภมาดูผมตามรายการบางคนก็มา
อืม
เอาละ
เดี๋ยวบี้ปีแฟนขับเป็นรปภ
ใช่
แล้วเวลาเต้นอย่างเงี้ยเจอเจอเจอ เจอ
นี่
ตอนนี้วัน
ไม่ต้องเอาใจขนาดนั้น
อ๋อ
นี้ก็โดดงานมานะ
โดดงานมาไหม
เนี่ยรปภหญิงทั้งนั้นนะพวกเนี้ย
ไม่ใช่นี่แฟนคลับนี่แฟนคลับ
มันจริงเหรอบี้ทำอย่างนั้นตลอดจริงเหรอบี้
จริงๆก็มีขนมมีอะไรก็ไปฝากกันบางครั้งมีรปภเขามีขนมมีอะไรก็มาแบ่งผมบ้างชวนกัน
อืม
จริงป่ะ
กินข้าวอะไรเงี้ยก็มีครับ
อืม
มาขอแต่งเพลงให้ก็มี
รปภขอแต่งเพลง
รปภแต่งเพลง
ใช่ฮะก็เคยบอกว่าเนี่ยร้องให้ฟังหน่อยแต่ว่าวันนั้นบอกเขาบอกเขารีบเขาทำอะไรบอกเขาไม่รู้เขาจะเลิกงานเข้างานเนี่ยเขายังไม่ได้ฟัง
เออ พอจำได้ไหม
ก็บอกไปอัดเป็นซีดีมาแล้วกันนะ
อื
ก็บอกได้เดี๋ยวทำให้
ม
รอพอบอกว่าไม่อยากสิแต่ขออยากจะเขียนโน้ตให้ไปดูเอง
อ่า
บางท่านท่านผู้ชมนะครับอาจจะคิดว่าเฮ้เราเนี่ยมาแบบยกยอกันเองหรือเปล่าแขกของเรามาอะไรอย่างนี้ทำอย่างนี้จริงไหมทุกวันไหมบี้ยังไม่รู้ตัวนะฮะเราเอากล้องนะครับไปถ่ายที่สถานที่นั้นเลยแอบ
อืม อืม
ปรากฏ
ถ่าย
ได้คลิป
แม้กระทั่งเข้าไปในห้องน้ำเขาก็
นั่นไง ได้คลิปบี้
ได้คลิปบี้ไปดูคลิปบี้ครับ
อืม
เห็นแล้วไหว้เว้ยไหว้จริงด้วย
นี่ยกมือไหว้แล้ว
ยกมือไหว้จริงด้วย นั่นดูไหว้หมดทุกคนเลย
ไหว้
เป็นแนวเก็บแต้มนะเก็บแต้มนะเฮ้ย
โอ้โห โอ้ ไม่ใช่คนธรรมดานะคนนี้ ออกมานะครับก็ไหว้นะครับ
คนเปิดคนกดลิฟต์แล้วคนกดลิฟต์แล้ว
ออกมาก็ไหว้นะครับ
ประจำลิฟต์
อ๋อดูดิ เขาคิดว่าพี่เป็นผู้บริหารที่ตึกเรานี้หรือเปล่าฮะ
ใช่คิดว่าอย่างนี้
พี่ทำอย่างนี้กับที่ตึก GMM อย่างเดียวหรือที่อื่นด้วย
ที่ตึก GMM คือเราจะรู้จักกันครับ
รู้สึกภูมิใจครับเขา
แต่ที่อื่นก็จะ
เป็นกันเองครับ ไม่ถือตัวอะไรอยากให้เป็นคนน่ารักอย่างนี้ตลอดไปครับติดตามผลงานตลอดครับผมร้องไม่เป็นก็ฟังตลอดครับ
ก็รู้สึกดีฮะก็คือว่าเวลาพี่เขาเดินผ่านนะครับก็เขาก็จะหันไปยิ้มแย้มไป ยกมือสวัสดีอะไรเงี้ยครับ ก็บ่อยครับก็แทบทุกครั้งครับเวลาที่เขาเดินผ่านเขาก็จะยิ้มมาแต่ไกลเลยครับ ชอบครับชอบในนิสัยเขาครับในบุคลิกตัวตนของเขาที่แบบว่าเห็นแบบตัวจริงๆเขาก็ดีครับทักทายร่าเริงดี
สวัสดีครับน้องบี้
คือประทับใจก็ตรงที่ว่าที่เข้ามาในอาคารมาอะไรที่เห็นพวกพนักงานเห็น ไม่ว่าเห็นรปภหรือแม่บ้านนี่คือสวัสดีกันทุกคน ถึงแม้พี่ร้องเพลงบี้ไม่ได้นะแต่พี่จะพยายามเต้นให้ได้
ไปบังคับเขาเต้นได้เหรอ
เขาไม่ได้บังคับเขาเต้นเองนี่ชื่อมาไม่ไหว้รอพอจนกระทั่งเขาได้จอดรถฟรีที่ลานจอดรถแกรมมี่นะ
อ๋อเหรอ
มีอยู่บางวันเปลี่ยนรปภเป็นวันเสาร์อาทิตย์กับวันจันทร์ถึงศุกร์จะคนละชุดกันผมว่าสวัสดีครับเขางงๆผมบอกว่ายิ้มให้ ผมเอ๊ะทำไมให้บัตรที่มันต้องเสียเงินมาบอกเอ้ยพี่ขอบัตรแข็งได้ไหม ทำไม ผมเป็นนักร้องที่นี่ครับขอบัตรแข็งแล้วกันเนาะ
จำหน้าไม่ได้เหรอ
แล้วเขาบอกไม่รู้จักเอ้าทำไมอ่ะพี่รู้จัก แต่ไม้พี่ลมพร
แต่ถ้าเป็นคนธรรมดาคุณได้จอดฟรี
ก็ได้จอดฟรีเขาก็ทักทายมาใส่กันธรรมดาแล้วก็เขาได้ให้บัตรเป็นบัตรแข็งเอาไว้จอดฟรี
ไม่ต้องไปสตงสตางค์อะไรแล้ว
เพราะถือว่าเป็นแบบบ่อยแล้วเป็นนักร้อง
คุณดูสิหล่อก็หล่อนิสัยก็ดีมันจะเหมือนคนแถวนี้ไหมล่ะ ไม่แต่สงสัยว่าทำไมไม่มีสาวๆไม่มีแฟนอันนี้หรือเปล่าที่บี้ยังไม่มีแฟนมันเลยมีกระแสลือว่าเป็นเกย์ อันนี้ไหม
ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยทำให้ทอมเนี่ยกลายเป็นเธอไปแล้ว
เฮ้ย จริงเหรอ
ทำยังไงอ่ะมันจะขาดใจแล้ว
น้องน่ารักมากเลยนะ
แน่ จากการสัมผัสต่างๆเนี่ยเขาก็เลยเริ่มรู้สึกเอ๊ะมันรู้สึกดีคนนี้จังเลย
เริ่มคิด แล้วยังไง
ไอ้จีบไม่จีบผมไม่รู้แต่ไอ้จูบจริงๆเนี่ยเคยจูบนะ
อ้าวเฮ้ย ทำไมทำกันงี้
บอกได้แค่ รักมากมาย รักเธอ มากมาย